วันนี้นะครับผมจะพาไปท่องเที่ยวนะครับ จะนำพาทุกคนไปหาท่องเที่ยว อันนี้เป็นสถานที่เที่ยวคือศาลาพัก พักผ่อนหย่อนใจและเป็นที่พักแวะ แวะพักรถนะครับ ที่นี่ก็จะมีผักผลไม้หลากหลายขายของนะครับ ตรงนี้ก็ไอ้วิวนะครับจากเขาค้อนะครับ เราจะไปขอนแก่นนะครับ จากเขาค้อจะไปขอนแก่นผ่านน้ำหนาวนะครับ ที่แห่งนี้จะเป็นขายผลผลละหลากลากไม้นะครับ แล้วก็ขายผักนะครับ เป็นจุดชมวิวนะครับ สวยงามมากนะครับ แล้วก็ที่ร้านโมเดลกาแฟตรงนี้นะครับ ข้างล่างจะเป็นเหวนะครับ เป็นเหวแล้วก็จุดชมวิวนะสวยงามมากนะครับ ใครผ่านผ่านมาก็แวะได้นะครับ บางคนจะเลยนะครับ บางคนจะเลยเพราะว่ามันลงทางชันมาปุ๊บ ถ้าเป็นที่พักนะครับ หาซื้อผลหมากรากไม้ เช่นมะขามหวานนะครับ ไออะโควาโดนะครับ ตรงนี้แวะเชิญแวะมานั่งชิมกาแฟตรงนี้ได้นะครับ